มือด้วย สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่หนองสมบูรณ์กันนะ วันนี้เรามาระบายสีกันใช่ไหม
เอานี้
เราต้องผสมสีเองนะพี่กู๊ดช่วยทำด้วยเยี่ยมเลยลูกสีอะไรหกลงไปขนาดนั้นเนี่ย
ของกูอันนี้
ของพี่กู๊ดกับของยายนะคนละถาดนะโอเคค่อยๆถือค่อยๆถือถือได้ไหม
ไหวไหม
ได้ถือได้อึ๊บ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 
ช้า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 
ต้องค่อยๆประคองมานะเดี๋ยวหล่นนะได้ไหมได้ไหมมองทางมองทางมองทางด้วยมองทางด้วยจะถึงโต๊ะแล้วจะถึงโต๊ะแล้ว
เฮ้แล้วก็มีแต่สีเขียวจะระบายยังไงข้าวโพดสีฟ้าใช่ไหมตัวลายพี่กูระบายตัวลาย
ไดแมน
โอเคแล้วของยายอ่ะ
กระโปรงสีฟ้า
ข้าวโพด
ช่วงที่ยายกับพี่กู๊ดกำลังระบายสีเดี๋ยวตาพาเดินไปดูที่ระบายว่ามีตัวอะไรบ้างเป็นโมเดลปูนปลาสเตอร์นะใครว่างก็แวะมาได้นะครับที่หนองสมบูรณ์นะครับมีหลายตัวมากเลยดูสิเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ยังมีระบายสีที่เป็นระบายบนรูปภาพด้วยแล้วก็ที่ร้านเขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งระบายแบบนี้เลยนะครับนู่นพี่กู๊ดนั่งอยู่นู่นเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูพี่กู๊ดกันต่อดีกว่าว่าระบายไปถึงไหนแล้วระบายเสร็จหรือยัง
เริ่มแปลร่างแล้ว
เริ่มแปลงร่างแล้วนี่เลยเดี๋ยวระบายสีเสร็จเราก็จะไปเล่น
เล็บพอโป้
เรามีบับเบิ้ลมาเล่นด้วย
ฮี
โอ้โหหน้าบานเลยนะพี่กู๊ดอะกูทำอะจะระบายเสร็จไหมวันนี้เราซื้อกันมาเป็นขวดเบ้อเริ่มเลยนะน้ำยาบับเบิ้ลดูยายกำลังเตรียมอยู่ยายกำลังเตรียมอยู่ดูนี่พร้อมเล่นมากอะระบายสีอยู่
อยู่มาสวยมามาสวย
กูดเร่งมือหน่อยครับจะมืดแล้วลูก
โอเค
เร่งมือหน่อยนะครับของยายช่วยระบายหน่อยเร่งมือนิดนึงเดี๋ยวค่ำแล้ว
เสร็จแล้ว
ไป เร็ว รีบ
ไหนเอามาโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยเอามาให้เก๋ดูบ้างขอดูหน่อยครับ
พอแล้ว
เสร็จแล้วรีบ
มากระเป๋ามา
เดี๋ยวขอเล่นนี้เดียวได้ไหมนิดเดียว หาปลาก่อน
ไปหาปลาสิปะ
เอาไป
เอาเอาเอาตรงนี้ก็มีร้านให้อาหารปลาด้วย อันนี้กี่บาทครับ ไหนลุงให้อะไรมาด้วย
ลูกอม
โอ้ยลุงให้ลูกอมมาด้วย <laughs> เธอดูเดินไปไม่รอใครเลยนะ ดูอะไรอ่ะ
ปลายังไง
ตรงนี้ไม่มีปลา ดูดูให้อาหารปลา
ไม่ต้องลุกหรอก
ดูต้องตั้งท่าขนาดนั้นเลยนะเป็นไงมั่งปลาได้กินยัง
ปลาได้กินแล้ว
นี่อยู่บนสะพานเลยนะทุกคนเป็นสะพานแขวนนะแม่ขมักเขม้นกับการให้อาหารปลามาก เฮ้ยอากาศดีมากครับตอนเย็นน่ะ ดูท่าตั้งท่าไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก โอ้โห ดูสิปลาได้กินไหมอ่ะ ดูสิขนมปังยังไม่ถึงพื้นเลยอ่ะปลากินไปแล้วอ่ะ ดูดิกินไวมากอ่ะ อือหือ
ลงหัวฉันหมดแล้ว
เอ้ยคืออะไรอ่ะ
<laughs> เต็มหัวหมดแล้ว
<laughs> ขนมปังหล่นใส่หัวยายหมดแล้วลูก
อะไรอ่ะ
ไหน อ๋อกิฟหนีบผม
วางด้วยอุ้ยมีตาด้วย
หาไหนไหน
เนี่ย
โหมีตุ๊กตาด้วย
เนี่ย
พร้อมยัง โอ้โหต้องตั้งท่าด้วยล่ะ ไม่งั้นไม่ถึงปลาดูสิขนมเบาอ่ะ
ไอ้ฝนมันก็ยืนยันว่ามันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย กินไปเรื่อยๆว้าวพี่กู๊ดเอาฟองใส่ปลานะ เยอะมาก
ดูฟองลอยเต็มเลยอ่ะดูสิทุกคนฟองลอยเต็มเลยอยากทำหลายอย่างพร้อมกันนะนะอาหารปลาก็จะให้ฟองก็จะเล่น อยากขโมยเล่นแล้วอยากขโมยเล่นแล้ว เสียงแห่งความสุขแหละดูแล้วอ่ะ <laughs> ห่วง <laughs> พยายามให้อาหารปลาผ่านร่องผ่านร่องของไม้สะพานดู เอามีปลามากินด้วยอ่ะ ขี่คอยายแล้วป้อนอาหารปลาได้ไวขึ้นเหรอ ดูแล้วจะมีคนสนุกอยู่คนเดียวนะ ไปให้อาหารยายมั่งไป บอกยายให้อาหารปลามั่ง ยายไม่มีใครเอาให้เลย ระวังลูกระวังโดนลุง พี่กู๊ดครับ เราจะมานอนให้อาหารปลาไม่ได้นะครับลูก ฮะ ทำอะไร
นะหาปลา
นอนให้อาหารปลามันได้เหรอลูก ปลาจะนอนแล้วมั้งกลับบ้านกันเถอะ
หาปลาอยู่
ให้อาหารปลาอยู่ สลัดสลัดแรงๆสลัดแรงเก่งมาก โอ้โห
หมดยังเอาถุงให้ยาย
โอ้โหปลากินกันอิ่มเลยนะ อาหารปลาถุงละยี่สิบบาท
มาเช็ดมือก่อนลูก กูเช็ดมือก่อน เช็ดให้เอี่ยมสีฟ้าๆที่มือเห็นไหม
มากเลย โอ้ยิงยายยิงยาย ยิงยาย
แต่ผม
อะไรนะ ไหนยิงยายสิยิงยายสิ มายิงให้โดนยายยิงให้โดนยายนี่
ไม่ต้อง <laughs> ว่าแล้ว
ยายกลายเป็นนางยักษ์ไปแล้วทุกคน โอ้โหดูท่า
สลิงเลือก
อือจุ๊บกันอีกแล้ว เดี๋ยวนี้พี่กู๊ดไปนอนคอนโดไง อียายก็คิดถึงแหละ เอา
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ปิดคลิปแล้วนะคะกลับบ้านก่อนนะคะ
สวัสดีที่ไหน
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
กลับมาแล้วกดสักขายให้คนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไหนได้อะไรมาบ้างดูซิ
โอจีขนม
ไหนดูซิขอโชว์หน่อย
ตาย
บ๊ายบาย
บายด้วย